สวัสดีครับพบกับช่อง BRIO DIY นะครับ คลิปวันนี้นะครับมีน้องขับรถมาจากชลบุรีนะครับ มาให้ผมถอดถอดตู้ ล้างแอร์แบบถอดตู้ให้นะครับ ก็คือน้องเขาใช้น้องเขาใช้สิทธิโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ในการล้างครั้งนี้ก็คือล้างฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาเก็บข้อมูลน้องก่อนน้องก็เพิ่งมาเลยนะครับ ก็ลองเก็บค่าอุณหภูมิดูนะครับ แล้วก็เก็บค่าความเร็วลมของแต่ละเบอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ เก็บจากเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ ดูตามคลิปนะ ดูตามนี่นะ อ่า นี่เบอร์หนึ่งนะครับ ต่อไปเบอร์สอง ต่อไปเบอร์สาม ต่อไปเบอร์สี่ครับ ก็ความเร็วลมของแต่ละเบอร์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ที่ผมเก็บค่าก็เพราะว่าเดี๋ยวพอหลังจากถอดตู้ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บค่าหลังทำอีกทีนึงนะครับ อ่านี่น้องเขามาก็ประมาณบ่ายโมงตอนนี้เดี๋ยวดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิจากช่องแอร์นะครับ ตอนนี้ทำได้ประมาณสิบสองนะครับ อันนี้สตาร์ทรถไว้ประมาณสักห้านาทีแล้วนะครับ ก็เปิด เปิดความเย็นสุดนะครับ พัดลมสุด อุณหภูมิอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ ใต้หลังคานะครับ ไม่ได้อยู่กลางแดด อุณหภูมิยังได้ประมาณนี้ สำหรับผมก็ถือว่า มันน่าจะยังเย็นได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดตู้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ฟิล์มรถน้องเขาค่อนข้างมืดนะครับ แต่อุณหภูมิผมว่าน่าจะลงได้มากกว่านี้อีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองถอดตู้กัน ส่วนคลิปนี้ผมอาจจะทำให้เป็นคร่าวๆนะครับ บางช่วงนะครับ อาจจะไม่ได้ทำละเอียดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก็ถอดแผงคอยล์เย็นออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการล้างกันดู เดี๋ยวดูดีว่าแผงรถของน้องเขา เป็นไงมั่ง สกปรกแค่ไหนนะครับ ก็นี่ถอดมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะจัดการล้างให้หมดนะครับ ล้างให้หมดเลย อันนี้แผง ด้านหน้า ด้านหน้าแผงจะเป็นเมือกนะครับ แล้วก็แผงก็ผุ แต่ด้านหลังไม่ผุนะครับ จากที่สอบถามน้องเขาก็บอกเขาเคยไปล้าง แอร์แบบไม่ถอดตู้มานะครับ เมื่อสองปีที่แล้ว อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งนี้ถอดมาเดี๋ยวเราก็จะจัดการให้นะครับ ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ แล้วแล้วแต่พี่เลยผมว่าไม่ได้อะไรตั้งใจมาอยู่แล้วไง
อืมเป็นวันนั้นที่บอกว่าถ้ามามาหลังบ่ายสองก็ได้อยู่
อืม
น่าจะทันอยู่
กลัวพี่แบบรีบไงแบบไปหาหมอแล้วกลับอะไร
อืม เดี๋ยวผมไปเอาน้ำยาก่อนน้ำยาอยู่ข้างบน แพงไหมสมัยเมื่อสองปีที่แล้ว แบบถอดตู้ เฮ้ยแบบไม่ถอดตู้
พี่ถอดเจ็ดแปด
ล้างแบบไม่ถอดตู้กลัวอยู่อย่างเดียวพวกน้ำยาตกค้างแค่นั้นแหละ
อ๋อมันไม่
ส่วนถามว่าสะอาดไหมมันก็สะอาดระดับหนึ่ง แต่บางคนแบบตู้แบบเป็นเมือกเยอะๆอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวอ่ะขนาดถอดออกมาล้างอย่างงี้ยังไม่ค่อยอยากจะหลุดเลย
ใช่พี่
ไอ้พวกเมือกหนาๆแต่ว่าของเมื่อกี้ของเอกใช่ มีหน่อยหน่อยเดียวก็ไม่เยอะ
งานเลยใช่ไหมพี่ทั้งคู่
เมือกอะเหรอ มันก็เกิดจากฝุ่นด้วยฝุ่นแล้วตู้เรามันเปียกตลอดเวลาเวลาทำงานพวกมันก็จะเปียก ฝุ่นกับพวกไอ้ไอ้น้ำเปียกๆรวมๆกันนานๆเข้ามันก็เกิดเป็นเมือกได้
ก็เลยเลิกทำ
ใช่ ขายส่งบอกว่า
ฝั่งนี้สะอาดเออยู่พี่แต่ถ้าไม่ชุดใหญ่ราคาไม่ไหว
ล้างก็ล้าง
มันสะดวกอะเนาะแล้วแต่คนเนี่ยนะ
อืม
มันก็ใส่ใจอะเนาะ
ครับ
ทำโอ้โหสุดยอดเลย ฝุ่นก็ลมก็ดีขึ้นเนาะ
ก็ล้างแผงเสร็จนะครับก็มา test test รั่วนะครับ test ไนโตรนะครับ test ไนโตรให้น้องเขาด้วยครับเพราะว่าแผงเขาค่อนข้างผุ ก็เลย กลัวสุ่มเสี่ยงที่จะอาจจะมีตามมดหรืออะไรรั่วหลังจากเราล้าง ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยานะครับ ก็แรงดันเราใช้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยครับ ใช้ไนโตรนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ไม่มีจุด จุดรั่วเกิดขึ้นนะครับ ก็โอเคถือว่าก็ยังผ่านครับ ก็คราวหน้า ก็บอกน้องว่าถ้าล้างอีกก็แนะนำให้เปลี่ยนแผงไปเลยนะครับ จะดีกว่า เพราะตอนนี้เราถอดมาเราเห็นสภาพแผงแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปประกอบกันนะครับ ก็เราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบกับคืนเข้าที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็ไปแว็กน้ำยาแล้วก็เติมนะครับ ส่วนเมื่อกี้แว็กไปแล้วผมลืมถ่ายคลิปให้ดู เอ่อผมแว็กไปแล้วนะครับ เมื่อกี้แว็กแล้วตอนนี้เข้าเข้าสายน้ำยาแล้ว นะครับ ก็ reset ที่ศูนย์ ครับ ก็โอเค ผมแว็กไว้เมื่อกี้ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ จังหวะแว็กเราก็ไปประกอบตู้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา พอประกอบตู้เสร็จก็แว็กเสร็จได้เวลาพอดี โอเค เดี๋ยวผมก็จะปล่อยน้ำยานะครับ ผมจะปล่อยเหมือนเดิมครับเข้าทางฝั่งไฮ รถวิ่งมา คันนี้วิ่งมาแหละแสนก็โล แสนก็โล ถึงแสนห้าป่ะ เออไม่ถึงแสนห้านะครับ เคยล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้นะครับ เมื่อสองปีแล้ว ลองลองดูสภาพแผงที่ผมถอดออกมาแล้วกัน มันจะผุด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่ผุนะครับ โอเค เกจน้ำยานิ่งแล้ว ทีนี้ก็ ปิดฝั่งไฮนะครับ ปิดฝั่งไฮแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวเอกสตาร์ทรถให้ผมนะครับ เปิด เปิดเบอร์สี่แล้วก็ความเย็นสุดเลยครับ อ่า เปิดแอร์แล้ว เราก็จะเติมน้ำยาปล่อยทางด้าน low นะครับ ด้าน high เราปิดไว้แล้วนะ เราก็ดูน้ำหนักด้วยนะครับ ตอนนี้เข้าไปจะจะขีดแล้ว ผมจะเติมที่สามร้อยขั้นต่ำคือสามร้อยห้ากรัมก่อนนะครับ ประมาณสามร้อยห้ากรัมถึงสามร้อยสิบกรัมนะผมจะหยุดก่อน แล้วก็จะดู เกจประกอบด้วย นะครับ ดูเกจร่วมด้วยครับ จริงๆแผงแผงน้องเขาก็ค่อนข้างจะสกปรกนะครับ ก็เดี๋ยวสมควรจะฉีดน้ำล้างหน่อยนึง นะครับ แผงนี่ก็ควรทำความสะอาดบ่อยๆนะ สักสามเดือนครั้งก็ได้ครับสามเดือนครั้ง หรือจะทำทุกเดือนก็ฉีดน้ำเปล่าเฉยๆฉีดเข้าไปแค่นั้นพอครับ ไล่พวกคราบขี้โคลนคราบสกปรกออกเฉยๆนะครับ อ่า สองร้อยแปดสิบแล้วสองร้อยเก้าสิบเดี๋ยวผมจะหยุดก่อนนะ สองร้อยเก้าสิบสองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะฟรีเครื่องทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูดูความเย็นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับ Brio Amaze นะครับ อัดน้ำยาเข้าไป ประมาณสามร้อยสามสิบกรัมนะครับ ฝั่งด้าน low อยู่ที่สามสิบสองนะครับ ตัวนี้ได้บอกน้องเขาไปแล้วว่า จริงๆสมควรจะต้องเปลี่ยนนะอะไหล่บางรายการ ของระบบแอร์แล้วก็ เมื่อกี้ผมล้างแผงให้แล้วนะครับ ตอนแรกแผงสกปรกมาก ก็ล้างให้แล้ว ก็ค่าควบคุมค่อนข้างดีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่ามีอะไหล่บางตัวที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ด้าน high ก็อยู่ประมาณ ร้อยแปดสิบห้า ร้อยเก้าสิบประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความเย็นข้างในหลังหลังทำนะ อ่า เรามาดูความเย็นครับ ความเย็นทำอยู่ได้ที่ หกจุดเก้า องศานะครับ ลองลองเทียบกับของเดิมต้นคลิปนะครับ ความเย็นจะแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ หลังล้างตู้ แล้วก็อัดน้ำยาเข้าไปใหม่นะครับ อ่า เป็นน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาของ Honeywell นะครับ อุณหภูมิทำความเย็นได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่า เรามาทดสอบความแรงลมนะครับ ผมเริ่มจากเบอร์หนึ่งก่อน สองจุดหก นะครับ เบอร์สองครับ สี่จุดสาม นะครับ เบอร์สามครับ ประมาณ ห้าจุดสี่ นะครับ เบอร์สี่ครับ เบอร์สี่อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นะครับ ประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเทียบดูก่อนทำที่ผมวัดไว้นะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวเลขให้ดูนะครับ ก่อนทำหลังครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ผมขอเบาแอร์นิดนึง ตรงนี้นะครับ ผมได้บอก เอ่อ น้องเอกเขาแล้วว่า มีอุปกรณ์บางตัวที่อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยดีแล้ว แต่เผอิญน้อง ผมก็ลืมบอกให้น้องเขาเตรียมของมา ส่วนแผงแอร์นะครับ เอ่อ อลูมิเนียมล้มและเปื่อย เอ่อ เสื่อมสภาพค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแผง ตรงนี้ผมก็บอกน้องเอกเขาแล้วว่า เอ่อ คราวหน้า ถ้าอยากจะขับจากชลบุรีมากรุงเทพขับมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ครับ ซื้อแผงมาเปลี่ยนนะครับ การทำความเย็นจะทำได้ดีกว่านี้แน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันแผงมันล้มแล้วลมแอร์มันออกได้ไม่เต็มที่ครับ แต่ว่าดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้ครับ หกจุดหก หกจุดเจ็ด ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ครับ ความเย็นสุดนะครับ อ่า เมื่อกี้ผมเปิดเบอร์สามเพราะว่า คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ตรงนี้ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องเอกนะครับ ที่ติดต่อเข้ามานะครับทำแอร์นะครับ ก็เดี๋ยว น้องก็บอกว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมีเข้ามาทำอีกหลายรายการนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนใครสนใจที่อยากจะทำระบบแอร์นะครับ ให้เช็คระบบแอร์ให้ ตรงนี้นะครับ ก็ลองติดต่อเข้าทาง ไลน์ แอดผมนะครับ ตาม description ครับ ลองติดต่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ การทำวันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะน้องเอกเขาติดต่อนอกรอบผมเข้ามา โอเค ทุกอย่างฟรีหมดครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเค น้องเอกเขากลับแล้วนะครับ จบงานเรียบร้อยวันนี้ครับ งานแอร์
ขอบคุณมากครับผมพี่สวัสดีครับ
อ่าครับสวัสดีครับน้องเอกสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
อ่านี่เดี๋ยวให้ดูป้ายครับ มาชลบุรีนะครับ ไม่เห็นป้ายทะเบียนนะครับ เอาแค่อ๋อ
แต่ว่าสีอย่าไปทำนะอย่าไปทำตามสี
โอเคครับ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้